คำนี้มู่มู่จื่อผางมู่จื่อผางตัวเต็มเต็มเขียนอย่างนี้นะคะมู่ ถ้าเราเอามาแนวนอนนะ เอามู่มานอนปึ๊บก็เห็นเลยมีตาสองข้าง เพราะฉะนั้นคำนี้แปลว่าตามีความหมายคือตามู่เป็นภาษาโบราณ ภาษาสมัยนี้เราใช้เหยียนจริงเนาะเราเรียกว่าเหยียนจริงเหยียนจริงแต่ภาษาโบราณก็คือมู่คำเดียวแปลว่าตา ทีนี้ก็เป็นอักษรข้างเราก็เขียนข้างๆมู่จื่อผาง แล้วคำนี้คืออะไรล่ะ เยียนไงเหยียนจริงและเหยียน แล้วก็คำนี้ล่ะคะ เหยียนจริงและจริง เนาะเหยียนจริง หรือว่า อะไรที่เกี่ยวกับ ตาอะเวลาตาหลับไปเราจะทำอะไรคะ คำนี้อ่านว่าช่วย นอนค่ะนอนหลับ มู่ตา คำนี้คือฉวยฉวยแปลว่าหลับ หลับลงมา อยู่ด้วยกันก็เลยเป็นนอน อ่ะลองไปหาอ่านดูนะคะสนุกดี